ตอนนี้สาวโสดครับไม่มีใครดับไฟคุณเลยครับทุกคนต้องมนหลงเสน่ห์คุณ แต่ก็ยังสรุปอะไรไม่ได้เพราะว่าก็ยังมีอีกรอบหนึ่งให้หนุ่มโสดได้ทำความรู้จักคุณมากขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ
เชิญ
ผู้ชายที่เข้ามาไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เราเป็นคนตรงมากอยากได้อะไรเราก็ตรง แล้วเราก็เป็นคนตอบแชทแบบเร็วมากอะเร็วแสง คือเราแบบคุยจะบอกว่าอะไรทักมาตอบปั๊บทักมาตอบปั๊บแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่หนุ่มๆจะต้องรู้เราเป็น sea lover เราชอบทะเลชายหาด และที่สำคัญก็คือว่า keep บิกินี่อย่างเดียวเลย ต้องอย่าใช้คำว่าจุก ให้ใช้คำว่าจุกจุกบิกินี่เราเยอะมาก ในส่วนของบิกินี่ของเราก็จะมีหลายแบบนะ จะปิดเต็มปิดน้อยปิดมาก แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นกางเกงเราชอบใส่แบบเว้าสูง เวลาหนุ่มๆมาจีบล่ะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะ ไม่มีคนไทยเลย เพราะว่าเราจะเป็นแบบว่าไทยต่างชาติ จริงๆมีแฟนมาแค่สองคนนะ ดูแซ่บๆแบบนี้แต่ว่ามีแฟนมาแค่สองคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเลือกที่แซ่บที่สุดเลยนะสองคนที่อยู่กับเราได้นานๆเนี่ยก็คือมีลูกครึ่งสเปน แล้วก็อีกคนนึงก็เป็นคนญี่ปุ่น สเปคก็เหรอคะ สเปคระเบียชอบผู้ชายที่สุขภาพดี ออกกำลังกายเก่ง เพราะว่าถ้าสุขภาพดีแล้วเรื่องเซ็กส์ก็จะดี เพราะว่าหัวใจมันแรงกล้ามเนื้อดีแรงส่งเลิศเร็วแรง แต่ว่านะกฎของการที่จะคบกับเราคือเราเป็นคนมั่นใจห้ามแซวตอนชาโปโด ตอนนั้นเป็นตอนที่แบบว่าเสือสาวพราวเสน่ห์กำลังจะออกมาขย้ำแล้ว แทนที่อยู่จะได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบว่ายั่วเยขยี้อยู่ก็จะไม่โดนไอขยี้วันนั้น คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ คือถ้าจะคบกับเราอะเรื่องอื่นเราแบบเป็นคนง่ายๆอะเราไม่ได้แต่งตัวนานเราไม่ได้แบบอะไรอะแต่เรื่องนี้สำคัญมาก ถ้าเกิดว่ายูอยากให้เราเข้มข้นลุกหนักลุกคาดก็บอกเลยจ้ะวันนี้อยากได้อะไรบอกแม่จัด เอฟ เองจัดเองหาเอง เราบอกตรงนี้เลยนะ ถ้าผู้ชายคนไหนที่ได้เราไป เราสาบานว่าระหว่างยูกับไอก็ให้นับเลยว่าใครจะขาทางก่อนกัน บอกตรงเช้าฟาดผัดฟักเลย เย็นกลางวันก่อนนอนฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นคนชอบอ่อย แต่อยากให้ลองของอร่อยก็เท่านั้นเองนะคะ อย่าปิดไฟให้หนูนะคะ
เอาแล้วโอ้โห
พี่เชื่อว่ามีใคร
เจอคนจริงเข้าไป
ครับ
หนุ่มโสดยืนสลดหดหูกันหมดเลย เอาแล้วนั่นคือแหมผมชอบคุณยังเลยครับชัดเจน
นะ
ชัดเจนนะ
เราไปเด็ก
ใช่ยังครับผมโอเคชัดเจนแล้วก็บอกถึงความเป็นตัวเองแบบไม่ต้องเดาหรือไม่ต้องคาดการณ์ให้เสียเวลาเลยถึงเวลาของพวกคุณแล้วครับ
ครับ
เลิฟลูกูทั้งสองคน
กูรู้
ครับ
กูกูอีกแล้ว
เอาละ สามคำถามจากเลิฟกูรู และคำตอบที่ออกจากปากของสาวโสดนั้นจะทำให้หนุ่มโสดสิบสี่คนที่เหลือตัดสินใจได้ว่านี่คือผู้หญิงที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่า คำถามที่หนึ่งครับ
ถ้าแฟนคุณบังคับให้คุณนะครับ ใส่แต่ชุดเรียบร้อยมิดชิด
โอ้
คุณจะทำไง
ก็หนูเคยทำนะเมื่อก่อนตอนที่มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่น หนูทำได้นะ
อ่า
แต่เขาต้องแบบว่ามั่นคงกับเราอะ มั่นคงก็คือรักเราจริง ๆ อะไรเงี้ย หนูก็โอเบได้บ้างบางครั้งเหรอ
ขยันไหมคนญี่ปุ่นนี่ขยันไหมลูก
ขขยันทำงานใช่ไหมฮะ
ครับไม่ไม่อะลูกไม่ก็น่าจะรู้ว่าถามอะไร
ขยัน
ขยันเนอะเออ
ขยันก็ให้ให้ทั้งวันนะ
อ่า
ให้อ่า
คือพูดได้คุณก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผู้ชายได้แต่เขาก็ต้องมั่นคงกับเราจริงๆ
ใช่ ถ้าเขาแบบว่าร้อยแบบเขาใจมาเราก็ใจกลับเลย
อ่า
อ่านั่นคือคำถาม
ใช่ตอนนั้นหนูแบบตัดผมสั้นเลยนะ เขาอยากให้ตัดผมสั้นหนูก็ตัดผมสั้น
โอ้ยเป็นคนตามใจแฟนเหมือนกันนะ
ใช่ ไม่แต่งหน้าก็ไม่แต่งใส่ชุดแบบเขาเลยทุกอย่างอะไรเงี้ย แต่หนูสวยอยู่แล้วไง ไม่แต่งหน้าหนูก็สวยอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
นั่นคือคำถามข้อที่หนึ่งแล้วคุณได้คำตอบแล้วนะครับคำถามข้อที่สองครับ
ผมขอถามอันหนึ่งผมอยากรู้นี่เป็นคำถามจิตวิทยาสมมติอันนี้ขอโทษนะครับสมมติคุณกำลังมีเซ็กอยู่ คุณเป็นนักร้องคุณคิดว่าคุณจะร้องเพลงอะไรออกมา ในระหว่าง มีเซ็กขอสองเพลงเพราะอะไรฮะ
มีเวลาสักสองชั่วโมงไหมคะ
อืม
เริ่มยากแล้ว
ขอแค่สองเพลงเพราะอะไร
อ่า
นึกถึงเพลงอะไรถ้าคุณจะร้องออกมาตอนมีเซ็ก
อ่ะ
Boyfriend ของ Justin Bieber Acoustic
อ๋อ
โอ้โหทำไมทำไมทำไม
ทำไมทำไมถึงอะคูสติกฮะ
เพราะว่ามันมันมันดูแบบว่าแสดงถึงความรัก คือเนื้อเพลงมันดีมากเลยนะ มันดูแบบผู้ชายเขาดูอบอุ่นอะ
อ่า
คือว่าผู้หญิงก็ชอบรักเอยใช่ไหมคะ
อืม
รักเอยอะไรเงี้ย แล้วแล้วเพลงมันก็รักเอยมากเลย
อ่า
ครับ
อ๋อ แล้วก็ อีกเพลงหนึ่งอ๋อ
ขอเป็นเพลงไทยได้ไหมฮะ
ของเพลงไทยอะค่ะ เพลงไทยน่าจะเป็นเพลงของพี่เดอะทอยอะค่ะ
อะไรฮะ
เพียงแค่ฝนมันชื่อเพลงอะไรนะฝนตก
เพลง
ก่อนฤดูฝน
ที่ อ่าก่อนฤดูฝน
อ่ะก่อน
เพราะว่ามัน
เพราะอะไรคะ
น่าจะจังหวะดีนิดนึง
อ๋อตามจังหวะ
อ๋อตอนแรปตอนแรปไง
อืม
ตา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 อะไรอย่างเงี้ย
เอ ออาจจะชัดตอนถ้าเกิดประกอบกันมีเซ็กมันจะช้าๆก่อนแต่นี่
ตอนแรก อ่า
งี้ฮะ
เน็ก
ฮะ
เอวคุณดีมาก
เอวแคล
เฮ้ยอันนี้คือจิตวิทยาผมรู้แล้วเขาเป็นคนที่กล้าแสดงออกอะไรทุกอย่างแต่ในใจเขาอะเป็นจิตใจที่อ่อนโยน
นะโรแมนติก
ผมนึกว่าเขาจะไปแบบ กันเนี่ยโรเซสล็อกแบบอะไรอย่างนี้แต่เท่าที่เขาเลือกมานี่มันมันคือแบบ ตรงข้าม
อ๋อ
นี่คือจิตวิทยาครับเขาเป็นคนตรงข้าม
อ่ะ
เชื่อผม
ข้อสุดท้ายฮะ
ข้อสุดท้ายอ่ะ ถ้าสมมติว่าต้องแซบต้องแบบต้องซึมกันอ่าคุณอยากใส่อะไรแล้วให้ผู้ชายใส่อะไรเออ
เออ
อืม จริงๆผู้ชายเขาก็ไม่ใส่ก็เซ็กซี่ดีนะคะแต่ว่าถ้าเราเหรอ ก็ ชุดนอนมั้ง
ให้มันมีจินตนาการหน่อยสิ
ใส่ชุดนอนชุดนอนที่ไม่ได้นอน
ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าก็ชุดนอนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหม
เบสิกนะ
อ๋อไม่ได้อะไรเขาไม่ได้บือหวานเลยเลยผู้ชาย
แสดงว่าคุณนะนะถ่ายลงถ่ายรูปเซ็กซี่อะไรก็แล้วแต่นี่พูดให้ให้น้องๆฟังด้วย
อืม
ตัวจริงเขาไม่ใช่เป็นคนอย่างที่เห็นอยู่ในรูป
ใช่ หลังจากคำถามจิตวิทยา
เขาเขาเป็นคนพูดเก่งนะนี่จิตวิทยามากเขาเป็นคนพูดเก่งว่าเขาเก่งเขากล้านะจริงๆนะธรรมดามากจะบอกให้ฟัง
เอางี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ แล้วคุณล่ะครับคุณอยากใส่ชุดอะไรครับ
ครับผม กูจะเป็นชินจัง
โชว์ช้างน้อยตลอดเลย
โชว์ช้างน้อยตลอด
อ๋อ
อ๋อเอาละ
อ่ะ
ถือว่าเราได้สามคำถามจากเลิฟกูรูนะฮะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็สาวโสดก็ได้ตอบมาทั้งสามคำถามละ เพราะฉะนั้นคุณอภิสดาเรามาลุ้นกันดีกว่า
อืม
ว่าสุดท้ายแล้วหนุ่มโสดจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับ
ดับไฟ
ยังไงฮะ โอ้โหตอนนี้นับจำนวนแล้วดับไปสิบคนเหลือหกคน
อ่า ว้าวถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคมากนะ
โอเค เอาล่ะเรามาดูคนที่ ดับไฟไปก่อนชิปทำไมคุณดับไฟครับ
เอาชิป
ครับนะจริงๆก็ไม่มีทิฏฐิอะไรเลยนะดีดีหมดทุกอย่างเลยใช่
เหตุผลคือชิป เล็กนะครับ
เยอะนะเหรอวัดกันไหมล่ะ
ก็เลยไม่กล้าวางไม่อยู่อะไรฮะ
วัดกันไหมล่ะวะ
มามาเชิญเชิญฮะเชิญฮะเชิญฮะ
เขาจะวัดอะนะ
เชิญฮะ
นะเขาจะวัดอะ
ผมไม่สะดวกวัดเพราะผมวันนี้ผมไม่ได้เอามา ผมรีบออกจากบ้านผมลืมหยิบไปผมมา
คือจริงๆอ่ะผมก็ชอบผมก็ชอบมีเซ็กนะขอได้ตลอดเวลาแต่ว่าผมผมติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือตอนแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเที่ยวหรือว่าอะไรชอบแต่งตัวโป๊อ่ะผมไม่ชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊
ฮะ
อ๋อ
ใช่ต้องชอบแบบแต่งตัวมิดชิดแบบค่อยๆเปิดมาเห็นทีละนิดทีละนิดใช่แล้วก็ห่วงด้วยไม่อยากให้คนอื่นเห็นไง
อ๋อ
ใช่
ฮะ
แล้วก็ข้อ
คุณอย่าคุณอย่าโทษเธอฮะคุณบอกเลยว่าคุณเล็ก
เอาวัดมาล่ะ
ไม่ผมไม่ได้เอามาผมบอกแล้วไงครับ
เออแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือผมผมเจ็บเจ็บใจที่ปิดไฟน้องผมครับน้องยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ไหนไหนนะปิดไฟกันไหน
ใช่น้องใช่
อ๋อโชแปงเหรอ
เจอแปงครับ
อ๋อ อ๋อโกรธที่ไปปิดไฟโชแปง
ใช่ครับผมโกรธมากเลยครับก็คือแบบตัดสินตัดสินไวไป
โอเค ระวังมึงจะได้กันเองนะฮะโอเค อ๋อล้างแค้นแทนน้องฮะ
เออดับไฟแค้น
โกรธที่ดับไฟโชแปงเป็นธรรมดาของคนเล็กจะอย่างนี้
ใช่ครับ
จะคิดเล็กคิดน้อย
ใจน้อยใจน้อย
ทีนี้ แม่มันยังไงเหรอยานอฟ
มันถูกใจขนาดไหน
ผมไม่ติดเลยนะเน็กผมชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
เออ
ผมชอบแต่งตัวโป๊แค่ไหนก็ได้
คุณคุณดู
เขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่
ใช่ใช่ครับผมชอบผู้หญิงเซ็กซี่นะเน็ก
ชอบสาวเซ็กซี่
ผมชอบเซ็กซี่ผมชอบ
โอเค
ผมชอบ
ยังไงปาวา
ก็ผมอยากบอกน้าเน็กก่อนเลยนะว่าเมื่อกี้เนี้ย ผมได้ผมได้ดู วี อาร์ เขาบอกว่า แล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เขาพูดด้วยเขาบอกว่าเขาชอบคนออกกำลังกาย
ครับ
เขาชอบคนที่แบบว่าเล่นกล้ามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ครับ
ผมก็เล่นกล้ามนะฮะโดยเฉพาะขาเนี่ยผมเล่นขาหนักมากๆขาผมนี่เป็นลูกเลยฮะ
ยังไงฮะ ครับ
อยากบอกคุณเอ่อคุณมาเรียใช่ไหม
ลาเบีย
โอ้ย
ลาเบีย โทษทีครับนะผมเป็นคนสับแปลว่าภาษาภาษาไทยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
มาเรียมาเรีย
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าขาผมเนี่ยใหญ่ขนาดนี้ จะขนาดไหน ไม่ใช่แขนจะขนาดไหน แขนจะลีนขนาดไหน
ครับ
เออ
เอาละฮะเพราะฉะนั้น
โอ้โห
ก็หยอกล้อกันสนุกสนาน
สนุกครับ
แต่มีหนุ่มโสดเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคนราเบียครับ นี่คือโอกาสของคุณนะครับคุณต้องดับไฟสี่คน เหลืออีกสองคนแล้วเรามาเคลียร์กันเอาละเพราะนั้นราเบียคุณพร้อมแล้วนะครับเชิญเลยครับ